สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Union Arena การ์ดเกมใหม่ที่ผู้เล่นชาวไทยให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ โดยการนำตัวละครจากซีรีส์ต่างๆ อาทิเช่นโค้ชกีอัส Hunter Hunter จูจุตสุไคเซน และอื่นๆอีกมากมายมาต่อสู้กันในรูปแบบการ์ดเกม Union Arena คือการ์ดเกมประเภท tcg ที่ย่อมาจาก Trading Card Game จุดเด่นของ Union Arena คือ character และตัวละครต่างๆ ที่จะมาปรากฏในเกม ส่วนมากก็จะมาจากบันไดนัมโค แต่ก็ยังมีตัวละครจากนอกอาณาจักรบันไดนัมโคเช่นกัน และแน่นอนเกมมันก็จะมีการแพ้มีชนะ ในเกมนี้ถ้าหากผู้เล่นฝ่ายไหน life point หมด หรือการ์ดหมดกองไม่สามารถจั่วได้ตอน start phase ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนั่นเอง การเตรียมตัวก่อนเล่น Union Arena มีสิ่งจำเป็นดังนี้ หนึ่ง Deck จำนวน ห้าสิบ ใบที่จับภายใต้กฎดังนี้ ต้องเป็นซีรีส์เดียวกันเท่านั้น การ์ดรหัสเดียวกันใส่ซ้ำได้ไม่เกิน สี่ ใบ การ์ดที่มี trigger พิเศษ เช่น Special Color และ Final trigger ละไม่เกิน สี่ ใบ สอง Action Point จำนวน สาม ใบครับ สนามประลองหรือ Battlefield ของเรา ในสนามเรียงจากซ้ายสุดจะเป็นส่วนของ Life Area ถ้าการ์ดจากตรงนี้หมดเราก็จะแพ้ Remove Area คือพื้นที่ที่จะทิ้งการ์ดจากการโดนลงทับ หรือโดนเลื่อนขึ้นมาทับ และมือเกิน แปด ใบตอนจบ turn Front Line แนวหน้าที่เหล่า character ของเราจะโจมตีหรือป้องกัน Energy Line แนวสนับสนุนที่คอยเสริม Energy ให้กับการเล่นการ์ดใบอื่นๆ Action Point Area พื้นที่สำหรับการ์ด Action Point ที่จะเป็นแหล่งพลังงานหลักในการใช้การ์ดใบอื่นๆ ทางขวาก็จะมี Deck Area จุดวาง deck ของเรา Turn Structure ตัวช่วยบอกว่าเราอยู่ใน phase ไหนของ turn และสุดท้าย Outside Area คือพื้นที่ที่เอาไว้ทิ้งการ์ดที่ใช้งานแล้ว หรือบรรดาตัวละครที่แพ้จากการต่อสู้นั่นเอง การ์ดต่างๆในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท คือ หนึ่ง การ์ด character คือตัวละครที่เราใช้โจมตี ป้องกันหรือสนับสนุนการ์ดอื่นๆ สอง การ์ด field การ์ดสนามที่มีหน้าที่หลักๆ คือการสนับสนุน character card สาม การ์ดอีเวนต์เมื่อใช้งานหลังแสดงผลจะถูกส่งลงไปที่ Outside Area ทันที และสุดท้ายการ์ด Action Point คือพลังงานหลักของเกมนี้ หากสังเกตดูก็จะเห็นว่าตรงกลางการ์ดจะมีประเภทของมันอยู่ แต่ถ้าอยากดูง่ายๆ ให้ดูตรงสัญลักษณ์ที่ด้านซ้ายบนครับ Character จะเป็นหกเหลี่ยม Field จะเป็นสี่เหลี่ยม และ Event จะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเอง การ์ดแต่ละใบจะมีองค์ประกอบจุดแรกที่เห็นคือชื่อของการ์ดนั้นๆ ถัดมาตรงซ้ายบนเราจะเห็นตัวเลขที่อยู่ในกรอบ นั่นคือค่า Energy ที่การ์ดใบนี้ต้องการ ถ้าเราจะเล่นการ์ดใบนี้ ถัดลงมา คือ Action Point ที่เราต้องการใช้เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ นั่นหมายความว่าในเกมนี้ ถ้าเราจะเล่นการ์ดใด ๆ ก็ตาม จะต้องเช็คค่า Energy และ Action Point ว่ามีเพียงพอใช้หรือไม่ ต่อที่ตรงกลางการ์ด อันนี้คือประเภทของการ์ด และกรอบใหญ่ ๆ นี่คือ Text Box ที่เอาไว้อธิบายความสามารถของการ์ดใบนี้ ทางซ้ายล่างถ้าเป็นการ์ดประเภท Character ก็จะมี Battle Point อยู่ ซึ่งเอาไว้ใช้ตอน Battle นั่นเอง ทางขวาล่างก็จะเป็นค่า Energy ที่การ์ดใบนี้ให้เมื่ออยู่ใน Energy Line ของเรา และสุดท้าย การ์ดบางใบจะมีแถบสีแดงๆ อันนี้จะบ่งบอกว่าการ์ดใบนี้มี Trigger เรามารู้จักระบบ turn กันดีกว่า ในเกมนี้เราจะเริ่มต้น turn ของเราด้วย Start Phase ถัดมาก็จะเป็น Move Phase Main Phase Battle Phase ก่อนจะจบที่ End Phase ก่อนจะเริ่มตาแรกกันเนี่ย เราต้องเริ่ม set up กันก่อน เริ่มต้นด้วยการหาคนเริ่มเล่นก่อน อันนี้เพื่อนๆจะหาวิธีไหนก็ได้ หลังจากนั้นจะเริ่มจั่วการ์ดจากกองคนละเจ็ดใบ ถ้าการ์ดไม่พอใจสามารถเปลี่ยนมือได้ หรือที่เราเรียกกันว่า mulligan โดยการเปลี่ยนมือของการ์ดเกมนี้ จะให้เรานำการ์ดเจ็ดใบแรกไปพักไว้ก่อน ก่อนจะจั่วใหม่เจ็ดใบจากกอง โดยเกมจะอนุญาตให้เราเปลี่ยนมือได้ครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากจั่วการ์ดเรียบร้อย ถ้าเปลี่ยนมือก็ให้นำการ์ดเจ็ดใบแรกสับเข้ากองก่อน แล้วจึงนำการ์ดเจ็ดใบจาก deck มาเรียงไว้ที่ Ride Area จบการเตรียมตัวก็เข้าสู่ Start Phase ของผู้เล่นคนแรกได้เลย ใน Start Phase เราจะเริ่มต้นด้วยการที่เจ้าของ turn ทำการ Active Card ที่อยู่ในสภาพ Rest และจะมีการเติม Action Point ตามจำนวน turn และลำดับก่อนหลังดังนี้ ผู้เล่นคนแรกใน turn แรกจะได้ หนึ่ง Action Point ผู้เล่นคนหลังใน turn แรกจะได้ สอง Action Point และก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลย หลังจากเติม Action Point เสร็จเราก็เข้าสู่ช่วงจั่วการ์ด และเรายังสามารถจ่าย หนึ่ง Action Point เพื่อจั่วเพิ่มได้ หนึ่ง ครั้งต่อ turn หลังจากจบ Start Phase ก็จะเข้าสู่ Move Phase อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือการย้าย character ของเราจาก Energy Line ไปยัง Front Line นั่นเอง ซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็ได้ และสามารถย้ายกี่ตัวก็ได้ ต่อมาก็เข้าสู่ช่วง Main Phase ช่วงนี้จะเป็นการใช้การ์ดต่างๆจากมือ ด้วยการจ่าย Action Point และการ์ดทุกอย่างในเกมจะมี สอง สภาพดังนี้ Active นั่นคือพร้อมใช้งาน Rest คือสภาพไม่พร้อมใช้งาน การจะใช้การ์ดอื่นๆ จะเป็นการ Rest การ์ด Action ตามค่า Action Point ที่การ์ดนั้นๆต้องการ และเมื่อร่ายการ์ดลงมา ทุกใบจะลงในสภาพ Rest ในโซนที่เราเลือกเสมอ โดยการ์ด character นั้นจะร่ายลง Front Line หรือ Energy Line ก่อนก็ได้ แต่การ์ดแบบ field นั้นจะร่ายลง Energy Line ได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเราเลือกใช้การ์ดประเภท Event มันจะเกิดเอฟเฟกต์ก่อนจะส่งลงไปที่ Outside Area ลองมาดูตัวอย่าง turn กันดีกว่า เริ่มต้นที่ Start Phase เราจะทำการ Active Card ทุกใบ และถ้าเป็น turn แรก ๆ เราจะได้เติม Action Point เข้ามา ก่อนจะเข้าสู่จั่วการ์ด และไปที่ Move Phase ถ้าเรามีการ์ด Character อยู่ใน Start Phase เราสามารถเลือกขยับการ์ดนี้ไปที่ Front Line ได้ แต่อย่าลืมการ์ดที่อยู่ใน Front Line นั้น จะไม่เอามานับเป็น Energy Cost ให้การ์ดใบอื่น ๆ และอย่าลืมอีกข้อ การ์ดในโซน Front Line นั้นจะมีได้แค่ สี่ ใบ ถ้าเราเลือก Move การ์ดตัวละครอื่นๆ ขึ้นมาตอนที่ Front Line เต็มแล้ว เราจะต้องเลือกการ์ด Character ใน Front Line ไปยัง Remove Area ก่อน มาถึงช่วง Main Phase ในตัวอย่างนี้จะเริ่มต้นด้วยการร่ายกัปตัน เขาจะต้องการศูนย์ Energy สีเขียวและ หนึ่ง Action Point หลังจากที่เราลงเรียบร้อยเราจะเหลืออีก หนึ่ง Action Point และจึงตัดสินใจร่ายเลโอริโอที่คราวนี้ต้องการ หนึ่ง Energy สีเขียว และ หนึ่ง Action Point แต่ไม่ต้องกังวลเพราะการ์ดกัปตันเขาให้ หนึ่ง Energy สีเขียวอยู่แล้ว เราจึงไล่เลโอริโอลงมาในสนามได้เลย แต่ว่าเลโอริโอนั้นมีความสามารถติดตัวมา เขาบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ลงสนาม เราต้องดีดเพื่อนที่มีค่า Energy ไม่เกิน หนึ่ง ขึ้นมือ ในตัวอย่างนี้เราจึงเลือกดีดกัปตันกลับขึ้นมือไปทำให้ turn นี้เราไม่มี Action Point เหลือแล้ว จึงจบ turn อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราเลือกเล่นเลโอริโอลงใน front line เราก็จะต้องยกกัปตันขึ้นมือ และทำให้เรามีตัวละครที่มีค่า Battle Point หนึ่งพันห้าร้อย อยู่ใน front line แต่จะไม่มี Energy สีเขียวไว้สำหรับ turn หน้า ต้องวางแผนดีๆกันล่ะ เรามารู้จัก mechanic พิเศษของ Union Arena กัน อีกระบบที่ทำให้ Union Arena แตกต่างจากการ์ดเกมอื่นๆ นั่นคือระบบ raid การ raid เนี่ย นอกจากต้องการค่า Action Point และ Energy เพียงพอ ก็ต้องการการ์ดที่ตรงตามเงื่อนไข โดยการ raid การ์ดจะอ้างอิงจากชื่อตัวละคร ในตัวอย่างนี้เราไล่คาเรนลงไป rest อยู่ใน Energy Line และนั่นทำให้เรามี ห้า Energy สีม่วง เราจึงใช้อีก หนึ่ง Action Point ทำการ raid ด้วยกูเลนนิชิกิ ที่มีเงื่อนไขว่าต้องการ ห้า Energy สีม่วง หนึ่ง Action Point และต้อง raid ใส่การ์ดที่ชื่อโคซุกิคาเรนเท่านั้น ดังนั้นเราจะ raid ไปยังการ์ดคาเรนที่อยู่ในสภาพ rest อยู่ และผลของการ raid คือ เราจะได้ Active การ์ดใบนั้นขึ้นมา และสามารถขยับไปที่ front line ได้ทันที นี่คือการพุ่งขึ้นมาโจมตีแบบไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัว หลังจากจบช่วง Main Phase ก็จะเข้าสู่ช่วง Attack Phase ช่วงนี้จะแบ่งออกเป็นเจ้าของ turn จะเลือกตัวละครที่อยู่ในสภาพ Active บนแถว Front Line ไปโจมตีใส่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม โดยตัวที่ถูกเลือกจะถูกทำให้อยู่ในสภาพ Rest ฝ่ายตรงข้ามก็จะได้สิทธิ์เลือกตัวละครสภาพ Active บนแถว Front Line ของตัวเอง ไปป้องกันหรือไม่ก็ได้ ถ้าเลือกตัวละครมาป้องกัน ตัวละครนั้นจะถูกทำให้อยู่ในสภาพ Rest เช่นกัน และจะนำค่า Battle Point ของตัวละครทั้งสองมาวัดกัน และถ้าหากยังมีตัวละครอื่นๆ เหลือใน Front Line ฝ่ายโจมตีจะสามารถทำขั้นตอนนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีตัวละครที่สามารถโจมตีได้เหลืออยู่ ซึ่งผลของการ battle จะแบ่งเป็น สาม แบบดังนี้คือ หนึ่ง. ตัวละครฝ่ายโจมตีมีค่า Battle Point มากกว่าหรือเท่ากับตัวละครที่นำมาป้องกัน ฝ่ายป้องกันจะไม่เสีย Life Point แต่จะเสียตัวละครที่นำมาป้องกัน และถูกส่งไปที่ Outside Area สอง. ตัวละครฝ่ายโจมตีมีค่า Battle Point น้อยกว่าตัวละครที่นำมาป้องกัน ฝ่ายป้องกันจะไม่เสีย Life Point และไม่มีตัวละครใดๆ ถูกส่งไป Outside Area สาม. ฝ่ายป้องกันไม่เลือกนำตัวละครใดๆ มาป้องกันเลย ฝ่ายป้องกันเสีย Life Point และเมื่อมีการเสีย Life Point เกิดขึ้น ฝ่ายโจมตีจะได้สิทธิ์ในการเลือกการ์ดจาก Life Area ของฝ่ายป้องกันตามความเสียหายที่ได้รับ ฝ่ายป้องกันจะต้องเปิดการ์ดนั้นขึ้นมา ถ้าหากการ์ดใบนั้นมีความสามารถ trigger มันจะแสดงผลตามเอฟเฟกต์ของการ์ดก่อนที่จะถูกส่งลง Outside Area แต่ถ้าไม่มีความสามารถ trigger การ์ดใบนั้นก็จะถูกส่งลงไปอยู่ที่ Outside Area ทันที มาดูตัวอย่างการเล่นในช่วง Attack Phase กันครับ อันนี้คือกรณีที่ฝ่ายโจมตีมีค่า Battle Point มากกว่าฝ่ายป้องกัน จะเห็นได้ว่าหลังจากป้องกันนั้น ตัวละครที่ถูกนำมาป้องกันจะถูกส่งลงไปที่ Outside Area แต่จะไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นกับ Life Point กรณีที่ฝ่ายโจมตีมีค่า Battle Point น้อยกว่าฝ่ายป้องกัน จะเห็นได้ว่าหลังจากจบการป้องกันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ตัวอย่างสุดท้าย ฝ่ายป้องกันเลือกที่จะไม่ป้องกัน หลังจากทำความเสียหาย ฝ่ายโจมตีก็จะได้เลือกการ์ดหนึ่งใบ จาก Life Area ของฝ่ายป้องกัน และเมื่อเปิดขึ้นมาปรากฏว่าเป็นการ์ดที่มีความสามารถ trigger โดยผลของ trigger โคซุกิคาเรนบอกว่านำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ แทนการถูกส่งลง Outside Area นั่นเอง หลังจากจบ Battle Phase เราก็จะมาถึงช่วง End Phase ในช่วงนี้การ์ด character และการ์ด field ทุกใบจะกลับมาอยู่ในสภาพ Active ดูว่าการ์ดในมือเรามีเกิน แปด ใบหรือไม่ ถ้ามีเกินให้ทิ้งการ์ดไปที่ Remove Area จนมือเรามีทั้งหมด แปด ใบ เป็นอันจบ turn ส่ง turn ให้คู่ต่อสู้ได้เลย
สาธิตวิธีการเล่น Union Arena นะครับ แบบเล่นจริงให้เห็น ก็ตัดสินผู้เริ่มก่อนนะครับฝังชุบปึ๊บ ฝ่ายน้องได้เริ่มก่อนนะครับ เริ่มมาจั่วเจ็ดใบนะครับ ใบบนสุดเจ็ดใบครับ หลังจากนั้นใบบนถัดมาอีกเจ็ดใบ จะเป็นพลังชีวิตนะครับดังนั้นเจ็ดใบแล้วเนาะ คนเริ่มก่อนนะครับ จะยังไม่ได้จั่วใน turn แรกนะครับ เข้า turn นะครับ เริ่มมาได้ Action Point หนึ่งใบ โอเค นอน โอเค End phase อ่าก็จะจบ turn เท่านี้นะครับ ฝ่ายเริ่มหลังนะครับ เข้า turn จั่วหนึ่งใบ เปิด Action Point ขึ้นมาสองใบนะครับ เริ่มหลังได้ Action Point สองใบใน turn แรก ขอจ่ายหนึ่งลง จ่ายหนึ่งลง จบ turn เท่านี้นะครับ turn ที่สองของฝั่งโค้ชยัดนะครับ จั่วหนึ่งใบครับผม ปึ๊บปึ๊บเปิดขึ้นมาหนึ่งใบครับ อ่าเลื่อนขึ้นมาข้างหน้าปึ๊บ การ์ดที่รีลงมาในสนามจากมือจะต้องอยู่ในสภาพ rest นะครับ แล้วต้องจ่ายหนึ่ง Action Point เป็นค่าใช้งานอ่าโดยการ rest Action Point อ่าทีนี้ยังเหลืออีกหนึ่ง Action Point จะลงเพิ่มได้อีกใบหนึ่งนะครับ อ่าจ่ายหนึ่งครับผม อ่าก็จะจบ Main Phase เท่านี้เข้า Battle Phase นะครับ จะสั่งตัวที่อยู่ข้างหน้าที่ front line โจมตีได้ สั่งการสั่งโจมตีก็คือให้บิด character ตัวที่จะโจมตีเป็นแนวนอนนะครับ เรียกว่า rest อ่าจากนั้นเล็งเป้าไปที่พลังชีวิตอีกฝ่าย เพราะว่าฝั่งนี้ไม่มีตัวป้องกันนะครับ พลังชีวิตเสียหายหนึ่งหน่วย เปิดออกมาเป็นมี trigger นะครับ อันนี้เป็น draw trigger จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่าหลังจากตรวจสอบ trigger เสร็จแล้ว พลังชีวิตก็จะลงไปที่ outside area อ่าอ่าเนื่องจากไม่มีตัวโจมตีต่อแล้วก็เข้า end phase นะครับผม เปลี่ยนตัวที่ front line และ energy line เป็นแนวตั้ง เข้า turn ที่สองของฝั่งจิวจิสึนะครับ ใน turn ที่สองของฝ่ายเริ่มทีหลังนะครับ จะยังไม่ได้ Action Point เพิ่มเติม จะยังมีสอง Action Point เท่าเดิมนะครับ Move Phase นะครับ เลื่อนเมคุมิ สองพัน หนึ่งใบขึ้นไปที่ Attack Line ครับผม อ่า Main Phase ครับ จ่ายหนึ่งเล่น ยูจิครับผม จ่ายหนึ่งครับ เล่นยูจิครับ เข้า Battle Phase บ้างครับ สั่งเมคุมิโจมตีครับผม อ่า ถ้าพลังเท่ากันฝ่ายตั้งรับจะเป็นฝ่ายตายคนเดียว ดังนั้นจึงเลือกที่จะไม่ป้องกันนะครับ ขอเลือกใบนี้นะครับ เก็บพลังชีวิตเปิดขึ้นมา draw trigger เหมือนกันนะครับ อ่า หงายวางไว้ก่อนครับ อ่า จั่วหนึ่งใบครับจาก deck อ่า จากนั้นเอาใบนี้ลงไปที่ outside area นะครับผม ไม่มีตัวโจมตีต่อแล้วครับ เข้า end phase แล้ว เปลี่ยนกลับมาตั้ง เข้า turn น้องแล้วครับ เข้า turn ได้จั่วหนึ่งใบครับ หยิบขึ้นมาหนึ่งใบ เปลี่ยน Action Point เป็นแนวตั้งครับผม จากนั้นหงายเพิ่มอีกหนึ่งใบเป็นเต็มสามใบแล้วนะครับ เกมนี้จะมี Action Point เต็มอยู่ที่สามใบ อ่า Move Phase นะครับ Move Phase นี่ก็จะเลือกตัวพลัง สองพัน ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ไม่เอาพลัง หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นมา เพราะว่าถ้าพลังน้อยกว่าก็โจมตีไม่เข้านั่นเอง อ่า เลื่อนผู้ชายพลัง สองพัน ขึ้นมาได้เลยครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้เข้า main phase ครับผม หก นอนนะครับ ตัวที่เพิ่งลงมาจะต้องนอน อ่า แล้วทีนี้ อ่า ใช่ครับ เล่นใบนี้ได้แล้ว เพราะว่ามีสาม Energy สีม่วงนะครับ นี่ใบละหนึ่งใบละหนึ่ง มีครบสามแล้วเลยลงใบที่มีสามม่วงได้นะครับ ทีนี้ก็เข้า Battle Phase อีกแล้ว สามารถเอาตัวที่อยู่ Front Line โจมตีได้เลยครับ ตัวที่อยู่ในสภาพ Active ก็คือหัวตั้งอยู่นั่นเองนะครับผม อ่า เลือกโจมตีครับ ฝั่งนี้เลือกที่จะไม่ป้องกันนะครับ เนื่องจากพลังเท่ากัน อ่า ฝ่ายโจมตีก็จะเลือกใบหนึ่ง ใบไหนก็ได้นะครับ ในการที่จะเสียพลังชีวิต แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการสาธิตครับ ก็ง่ายๆ ก็เอามาทีละใบแล้วกัน ใบถัดไปนะครับ เก็บไม่มี trigger ครับ ถ้าไม่มี trigger ก็ลง outside ไปเฉยๆ อ่า ยังเหลือตัวที่โจมตีได้อยู่ก็สามารถโจมตีต่อได้เลยครับ ครับ ก็เสียอะไรครับ trigger active ครับ น่าเสียดายที่จังหวะไม่ดีเท่าไหร่ trigger นี้จะทำให้จับ character ตัวหนึ่งกลับมา active ได้ก็คือจากนอนกลับมาเป็นตั้ง แล้วบวกพลังให้ สามพัน ด้วย อ่า บวก สามพัน ครับ เป็น ห้าพัน อ่า แต่ว่าน้องก็ไม่มีตัวตีต่อแล้ว ก็เข้า end phase ได้เลยครับ ครับ เข้า turn ตั้ง ตัว เปิด ขอส่งเมกุมิขึ้นไปอีกหนึ่งใบครับผม จ่ายหนึ่ง action point ลง เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสาม energy แล้วเหมือนกัน ก็เลยลงใบ สามหนึ่ง ที่ผลิตสอง energy ได้เช่นกัน อ่า ทีนี้มีห้า energy แล้วครับ ขอใช้การ์ดใบนี้ครับ มีความสามารถพิเศษนะครับ Raid ครับ Raid คือเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ไปวางทับตัว character ที่ระบุหรือว่าคุณลักษณะที่ระบุได้ อันนี้ให้บอกว่าให้ทับอิทาโดริยูจินะครับผม การ์ด Raid เนี่ยมันดีมากเลยก็คือจาก rest อยู่จะเปลี่ยนกลับมาเป็น active ด้วย แล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นได้เลยด้วย อ่า ความสามารถเมื่อลงทำงานครับผม จั่วการ์ดสองใบ จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับผม แล้วการ์ดใบนี้จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นตามนิ้วของซูคุนะใน outside area ครับผม ขอทิ้งนิ้ว อ่า ตอนนี้มีนิ้วสองใบแล้ว มีนิ้วที่ออกมาจาก ride เป็น trigger นะครับ ตอนนี้ครบสองใบแล้ว เท่ากับคนนี้จะมีพลังบวก หนึ่งพัน และมี Impact หนึ่ง ด้วย Impact หนึ่ง ก็คือ แม้จะถูกป้องกันเอาไว้แต่ถ้าสู้ชนะก็ยังมีความเสียหาย life point หนึ่งอยู่ดีนะครับผม เข้า Battle Phase สั่งสุพนะโจมตีพลังโจมตี ห้าพัน ถึงบล็อกไม่บล็อกก็เสีย life อยู่ดี ดังนั้นก็จึงเข้า ride ดีกว่านะครับ เปิดขึ้นมาเป็น trigger active ครับ บวกพลัง สามพัน อ่ะ
เลือกคนนี้บวกสามพันค่ะ
เลือก ได้เลยครับ อ่า จากนั้นใบที่แสดงผล trigger ก็ลง outside area ครับผม พลัง ห้าพัน แล้วไม่เป็นไร พลัง สองพัน โจมตีครับ อ่า ทีนี้ฝ่ายป้องกันมีตัวที่พลังเยอะกว่าที่จะเหมาะที่จะป้องกันแล้ว ก็สามารถสั่งป้องกันได้โดยการเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับผม อ่า สองพัน กับ ห้าพัน ฝ่าย ห้าพัน ชนะครับ แต่ฝ่ายโจมตีแม้จะมีพลังน้อยกว่า ก็จะไม่ถูกทำลายนะครับผม อ่า พลัง สองพัน โจมตีครับ อ่า ทีนี้พลังเท่ากันก็ ถ้าป้องกัน ถ้าเกิดเอาพลังเท่ากันมาป้องกัน แล้วก็ฝ่ายป้องกันก็จะตายเพียงคนเดียว ก็เลยเลือกจะไม่ป้องกันเนาะ ก็จะเข้าพลังชีวิตนะครับ เปิดขึ้นมาเป็น ไม่มี trigger ครับ ก็ลง ครับ end phase ครับ ตั้งขึ้นมา ปึ๊บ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  จบ turn แล้วครับ อ่า เข้า turn น้อง จั่วหนึ่งใบก่อน อ่า จากนั้นเปลี่ยนการ์ดทุกใบในสนามเป็นวางตั้งเลยครับ อ่า เปลี่ยนข้างหลังด้วย Action Point ด้วย เอาละ Move Phase ครับ
อ่ะ
เลือกใครขึ้นมาบ้างไหม
ขอขยับสองใบนี้ขึ้นไปที่ front line ค่ะ
ครับผม โอเคครับ Main Phase
ขอใช้ใบนี้
ครับ อ่า นอนด้วยครับใบนี้ โอเค ใบนี้พิเศษไม่ต้องนอนนะครับ เพราะว่ามีความสามารถคือ fill การ์ดนี้ลงจากมือได้ในสภาพ active เลย Raid
ค่ะใช้ความสามารถกับใบนี้ค่ะ
อ่า เอื้อมีความสามารถตอน raid นะครับ ทำส่ง character ที่พลังไม่เกิน สามพัน ไปที่ outside area และ turn นี้ได้รับ Impact หนึ่งด้วย เป็นการ์ดที่แข็งแกร่งมาก
ขอใช้ความสามารถใบนี้ค่ะ
ความสามารถของเทเลอร์นะครับ จะบวกพลังให้ภาคีอัศวินดำทุกใบ ห้าร้อย ก็บวกหมดเลยครับ Power Up ห้าร้อย ทั้งสนามเลยทีเดียว Attack Phase สิ <laughs> เอาเลยครับ
ค่ะ ขอใช้ใบนี้โจมตีก่อนค่ะ
ไม่ป้องกันครับ เลือกอะไรได้เลยครับ เอาใบไหน
เอาไว้ใบนี้ค่ะ
ใบนี้นะครับเปิดมาเป็น
ค่ะ
Trigger Get ครับ ให้เอาใบนี้ขึ้นมือนะครับ ใบนี้จะไม่ลง Outside Area แต่ขึ้นมือ อ่า โจมตีต่อไหมครับ
อ่า ค่ะ ใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ขอป้องกันไว้ด้วยพลัง สี่พัน ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โจมตีต่อไหมครับผม
ค่ะ ใช้ใบนี้ค่ะ
พลัง สองพันห้าร้อย เข้ามาเลย เปิดมาเป็น Trigger Rage ครับผม Trigger Rage เนี่ย ถ้าเกิดได้ใบนี้จะเอาใบนี้กลับขึ้นมือได้ หรือว่าถ้ามี Energy เพียงพอ ตอนนี้มี สี่ Energy พอดีเลย โชคดีจัง ก็ทำการ rage ฟรีได้เลยนะครับ rage ครับ ปึ๊บ rage แล้วก็ขึ้นมา พลังมาเมื่อ rage ครับ จั่วการ์ดสองใบ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จั่วสอง แล้วก็ทิ้ง อ่าทิ้งนิ้วครับ ครับทีนี้โจมตีต่อไหมครับ
ค่ะใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
พลังสองพัน อ่ามีตัวมาป้องกันพอดีเลย ป้องกันไว้ได้ สี่พัน ครับ ไม่เข้าไรนะครับผม อ่าก็เข้า end phase ครับ เข้า turn ของฝ่ายชูชุสุจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตั้งครับ เอาละเข้มข้นแล้วใกล้ตายแล้วเหลือสอง life เอง ทำไงดี เริ่มยากแล้วล่ะ จ่ายหนึ่งครับ ลงโนบาระครับผม จ่ายหนึ่งครับ มี field เหมือนกัน โรงเรียนนะครับ โรงเรียนมหาเวท ใบนี้ก็จะคล้ายกับรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าจะบวก หนึ่งพัน แต่มีเงื่อนไขยากกว่า คือจะใช้ความสามารถบวก หนึ่งพัน ได้ turn นี้จะต้องมีการเล่นการ์ดอีเวนต์ก่อนแล้วนะครับผม ขอใช้การ์ดอีเวนต์ครับ เคเทเคนครับผม ใบนี้บอกว่าเอา front line หนึ่งตัวที่พลังไม่เกิน ห้าพัน ขึ้นมือครับ แต่ว่าถ้ามีอิทาโดริยูจิอยู่นี่มีพอดีเลย ตรง Energy Line ก็นับว่ามีอยู่ในสนามนะครับ จะเอาไป outside area แทน อ่าขอส่งใบนี้ไป outside area ครับ ส่งไป outside area เลย โอเค ไปไปหมดเลย อ่า การ์ดที่มี rate ครับ ก็จะไปทั้งสองใบเลยนะครับผม ทีนี้ขอใช้ความสามารถ main ของใบนี้ครับผม บวกพลัง หนึ่งพัน ทุกคน อันนี้ก็ หกพัน หกพัน สามพัน นะครับผม ขอ Battle Phase นะครับ Attack Phase นั่นแหละ <laughs> โจมตีด้วยพลัง หกพัน ครับผม อ่า ไม่ป้องกันเนาะ ก็โจมตีใบนี้ครับ เปิดมาเป็น เก็ตครับ ให้เอาใบนี้กลับขึ้นมือได้เลยครับผม โอเค โจมตีครับ อีก หกพัน อ่า ตีใบนี้เลย เปิดมาเป็น เกิดเลทเหมือนกัน
ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้ค่ะ
เอื้อ โดนบ้างแล้ว ตายบุย ตายกลางอากาศเลย ตัวตีลดลงเลย ตีต่อไม่ได้แล้ว จบ turn แค่นี้ครับ อ่า ตาน้องจั่วหนึ่งใบครับ เปลี่ยนเป็นตั้งตั้งตั้ง ลูรูทครับ
ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้ค่ะ
ลูรูทมีความสามารถตอนลงบอกว่าชี้ฝ่ายเราคนหนึ่งนะครับ ได้ความสามารถบอกว่าไม่ถูกป้องกันจาก บี พี สองพัน หรือต่ำกว่า ทีนี้ถ้าจะป้องกันจะต้องเอา สี่พัน ไปตายเลยเนี่ย ลำบากใจจัง โอ้ มี จี อาร์ ด้วยครับ ใบนี้ต้องจ่ายสอง แต่ว่าเพราะมีลูรูทอยู่จึงฟื้น Active เอ พี กลับขึ้นมาหนึ่งใบ อ่า แล้วก็จะส่ง บี พี ไม่เกิน ห้าพัน ที่ front line หนึ่งตัวไปที่ outside ได้ครับผม เลือกใบไหนดี
เอาใบนี้ค่ะ
เอาใบนี้ เอื้อ ตายเลย อ่า การ์ดอีเวนต์เมื่อใช้งานเสร็จก็จะลงไปที่ outside area ทันทีครับผม ออกผลทันที ใช้ทันที ครับเทเลอร์บวกทุกคนห้าร้อย
ค่ะ แล้วก็ใช้ความสามารถกับการ์ดใบนี้นะคะ
Checkmate เลยเหรออ่ะแย่แล้ว
ค่ะ โอเค
จ่ายหนึ่งนะครับ ก็จะบวกใครก็ได้คนหนึ่งสองพันนะครับ แล้วก็มีลูรูทอยู่ด้วยจะได้รับ Impact บวกหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่มี Impact ก็จะกลายเป็น Impact หนึ่งนะครับ ตอนนี้มี Impact หนึ่ง โอ้ อ่าเข้า Attack Phase
ใช้ใบนี้โจมตีนะคะ
สี่พัน เท่ากันไม่อยากตาย วัดใจดีกว่า ต้องมี trigger เปิดออกมาเป็น Special ครับ สามารถส่งตัว frontline หนึ่งตัวไปที่ outside ได้ ขอส่งตัวที่ได้รับพลังจาก Checkmate มาไปเลย outside area ปึ๊บ เหลือ life เดียวแล้ว อ่า ตีต่อไหมครับ
ค่ะ ใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
ขอป้องกันไว้ด้วย สี่พัน ครับ
ใช้ใบนี้โจมตีต่อค่ะ
life สุดท้าย เป็น Trigger Final ครับ Trigger Final บอกว่าถ้าเกิดเปิดมาเป็นใบสุดท้าย จะสามารถเอาใบบนสุดหนึ่งใบมาวางที่ life ได้ ยังไม่แพ้นะครับ โอเค ก็ End Phase ครับ เปลี่ยนทุกใบเป็นตั้ง เข้า turn จั่วการ์ด ตัวตีไม่เหลือเลย แต่ถ้าเลื่อนขึ้นไป Energy ก็ไม่พอใช้อีก ขอเลื่อนขึ้นไปใบเดียวครับผม ขอส่ง อ่ะ ลงมาไว้ เผื่อว่าจะป้องกันได้ แล้วก็ส่ง โกโจนะครับ ซาโตรุ ค่า action สอง เมื่อลงมาที่ front line นะครับ จะนำ character อีกฝ่ายหนึ่งตัวกลับขึ้นมือได้ ขอส่งใบนี้กลับขึ้นมือครับ เอาใบบนสุดกลับขึ้นมือไป ส่วนใบข้างล่างก็ลง outside area โอเค Attack Phase ครับ ขอโจมตี เนื่อง turn นี้ไม่ไม่สามารถใช้โรงเรียนได้เนื่องจากไม่มีการ์ดอีเวนต์นะครับ พลังโจมตี ห้าพัน นะครับ โจมตี ก็โจมตีไปที่ใบนี้ครับ เปิดออกมาเป็น Trigger Final เหมือนกันครับผม แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้เปิดเป็นใบสุดท้าย จึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ลงไปที่ outside area อ่ะ โจมตีต่อครับ
ใช้ใบนี้ป้องกันแล้วกันนะคะ
โถ่เอ้ยทำไมไม่ปล่อยเข้า ไม่ชนะ จบ turn แล้วครับ ก็เปลี่ยนเป็นตั้งทุกใบครับ เข้า turn จบอะเปลี่ยนเป็นตั้ง อ่ะใช่ครับ ปึ๊บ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  รูรูท
ใช้ความสามารถของใบนี้กับใบนี้ค่ะ
ลบพลัง สามพัน เหลือพันเดียวแล้วครับ เขาจะทำอะไรกันแน่ อ่า
ใช้ความสามารถใบนี้กับใบนี้เหมือนเดิมค่ะ
ลบพลังแล้วทำลายซ้ำ เอื้อทำลายไม่เกิน สามพัน ไปเลย ครับ แล้ว turn นี้ได้รับ Impact หนึ่งด้วย อ่า เข้า Attack Phase
ใช้ความสามารถใบนี้ค่ะ
บวกพลังทุกคน ห้าร้อย จะโจมตีแล้วสินะ อ่า โจมตีเข้ามาเลยครับ
ใช้ใบนี้โจมตีค่ะ
ถึงจะป้องกันก็เสีย life อยู่ดีเพราะมี Impact หนึ่ง มาลุ้น trigger กันนะครับ trigger Active ไม่มีอะไร life point หมดแพ้แล้วครับ ผู้ชนะได้แก่โค้ชทีอาร์ครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนเล่นของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ